คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับพอจอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ล่าสุดในเกม Wuthering Waves กันนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า Brant ซึ่งพอจอต้องบอกว่าตัวละครนี้นะครับมีความอเนกประสงค์มากๆ เรียกได้ว่า damage ก็ดีนะครับมีความสามารถในการ buff เพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการสร้างโล่แล้วก็ heal ได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เปิด หนึ่ง ได้ถึง สี่ เลย ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆอาแต่อะไรก็ดีนะครับ Brant ก็มาพร้อมกับปัญหาอีกเหมือนกันนะครับก็คือตัวละครนี้นะครับมีเรื่องของการปั้นที่ค่อนข้างซับซ้อนประมาณนึงทำให้หลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Brant ปั้นยังไงกันแน่ ซึ่งในวันนี้นะครับพอจอจะมาสรุปทุกอย่างให้ทุกคนฟังกันเลยเนาะทั้งวิธีการเล่นนะครับการอัพตัวละครหรือว่าวิธีการจัดทีมต่างๆนานาเดี๋ยวพอจอรวบรวมไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็อย่ามารอช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย Cleverpay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง Cleverpay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Star Rail หรือว่า Zenless Zone Zero ก็มีให้พร้อม อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง Cleverpay ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับพอจอพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการเล่นตัวของ Brant กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับวิธีการเล่น Brant นั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง simple แล้วก็เข้าใจง่ายมากเลยทุกคน mechanic หลักของตัวละครตัวนี้จะเล่นกับหลอด Forte Circuit ที่อยู่ทางด้านล่างจอนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่หลอด Forte Circuit ของ Brant นั้นเต็ม Brant จะสามารถกด Resonance Skill ในรูปแบบเสริมพลังได้ ซึ่งมันเป็น damage หลักของตัวละครตัวนี้เลยเนาะและยังมีความสามารถในการ build หลอด Concerto Energy ที่เยอะมากๆอีกด้วยทำให้เราสามารถสลับตัว Brant ออกจากนอกสนามแล้วก็ส่ง buff Outro ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วนะครับอีกทั้ง Resonance Skill ในรูปแบบเสริมพลังนี้ยังมีความสามารถในการสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย โดยโล่นี้ก็จะหนาตามค่า Energy Regen ของ Brant เนาะ ก็คือยิ่ง Energy Regen ของ Brant เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ โล่ก็จะหนามากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆก็คงเข้าใจแล้วเนาะว่าไอ้ Resonance Skill ในรูปแบบเสริมพลังนะครับ หรือว่าไอ้ skill การตอกสมอของ Brant เนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญแค่ไหน เพราะงั้นหัวใจสำคัญเวลาเล่น Brant เลยนะครับ ก็คือเราต้องพยายาม build หลอด Forte Circuit ของเราให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตอกสมอไวๆนั่นเองนะครับซึ่งการจะตอกสมอให้ไวเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายเลย ก็คือตอนที่เพื่อนๆสลับตัวเข้ามาหา Brant เพื่อนๆเริ่มต้นจากการใช้ Resonance Liberation ก่อนเลยเนาะเพราะว่า Resonance Liberation นะครับจะทำให้ตัวของ Brant นั้นเข้าสู่สถานะที่เรียกกันว่า A Flame ซึ่งสถานะนี้นะครับจะทำให้ Brant นั้นมีความสามารถในการ build หลอด Forte Circuit ของตัวเอง ได้ไวมากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้พอเรารำแค่แป๊บเดียวนะครับเราก็สามารถตอกสมอได้เลย และนอกจากนี้นะครับ Resonance Liberation ของ Brant นั้นยังมีอีกหนึ่งความสามารถ ก็คือสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย โดยการ heal เนี่ยนะครับก็จะ heal แรงตามค่า Energy Regen ของตัว Brant อีกเหมือนกันนะครับอ้อแล้วก็พอจอลืมพูดไปนะครับว่านอกจาก Brant นั้นจะสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมผ่านการใช้งาน Resonance Liberation ได้แล้ว Brant จะมีแหล่งการ heal อีกหนึ่งแหล่งอีกเหมือนกันนะครับก็คือระหว่างที่เพื่อนๆนั้นทำการ build หลอด Forte Circuit ของตัวเองอยู่ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีจุด checkpoint ตอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของหลอดใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับก็คืออีกหนึ่งแหล่งการ heal ของตัว Brant นะครับก็คือเมื่อ Brant นั้นทำการ build หลอด Forte จนถึงจุดต่างๆแต่ละจุด Brant ก็สามารถ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับตามค่า Energy Regen ของตัวเองเนาะอ่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Brant นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสารพัดประโยชน์มากๆ damage ก็มีนะครับโล่ก็มี heal ก็มี buff outro ที่ส่งให้เพื่อนก็มีเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าอเนกประสงค์สุดๆไปเลยเนาะอ่ะแต่ว่าคำถามต่อมาคือเวลาที่เราเล่นจริงนะครับ เราจะเล่นยังไงกันได้บ้าง เพื่อนๆก็สามารถ follow ตาม combo ที่พอจอขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีไอคอนยุบยิบยุบยับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ดูเหมือนจะยาก แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ มันง่ายมากๆเลยเนาะ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับเริ่มต้นจากการเล่นตัวละครตัวอื่นก่อนนะครับทำการ build outro skill ให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับเราก็ทำการสลับตัว intro skill เข้ามาหาตัวของ Brant ซึ่งพอ Brant intro skill เข้ามาปุ๊บนะครับเราก็เริ่มต้น rotation จากการใช้ Resonance Liberation ก่อนเลยนะครับ เพื่อทำให้ Brant ของเรานั้นสามารถ build Lord Forte ได้ไวมากขึ้น จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มโจมตีค้างได้เลยนะครับ Brant ก็จะมีการหมุนตัวกลางอากาศคล้ายๆกับตัวของคาเมเลียเลย และพอเพื่อนๆเห็นว่า Brant ของเราหมุนตัวเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆนั้นนะครับทำการกดปุ่มโจมตีแบบรัวๆไปได้เลยนะครับ Brant จะต่อ combo ของตัวเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่หลอด Forte ของเราเต็ม Resonance Skill ของเรานะครับก็จะเรืองแสงขึ้นมา ก็ให้เรานั้นนะครับทำการกดใช้เพื่อทำการตอกสมอใส่ตัวของ monster ได้เลยนะครับซึ่งหลอด Concerto Energy ของเราเนี่ยก็จะเต็มพอดี เพื่อนๆก็สามารถสลับตัวนะครับส่ง buff Outro Skill ให้กับตัวละครอื่นต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่น Brant เนี่ยนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
臨機応変。
破壊。星の歌よ。入力。
これがモンテリの挨拶です。ひざまずきなさい。勝利の女神が微笑んだ。えい。新時代へようこそ。これはどう？私が誰かわかりますか？
これが心。焼却。神聖を授ける。入力。
これがモンテリの挨拶です。宴の始まりですわ。誉れはモンテリと共に。やあはあ。
อ่าต่อมานะครับพอจอพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มการสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองว่าคลิปของพอจอเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อยากให้คนเห็นกันเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพอจอด้วยเนาะรวมถึงว่าคนที่ยังไม่ได้กด sub ช่องของพอจอไว้นะครับอย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอกันด้วยละกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับการอัพ Forte ของตัวละครตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดจะเป็นในส่วนของ Forte Circuit เลยนะครับอัพไปแล้วนะครับจะทำให้ damage ของการปักสมองของเรานั้นแรงมากขึ้นนะครับรวมถึงก็จะทำให้การ heal นะครับรวมถึงการสร้างโล่ของ Brant นั้นหนามากขึ้นด้วย นับว่าเป็น skill ที่สำคัญที่สุดแล้วเนาะอัพให้เต็มเลยนะครับรองลงมานะครับจะเป็นในส่วนของ normal attack นะครับก็ถ้าเพื่อนๆลองไปย้อนในส่วนของ rotation ดูใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า part หลักนะครับของตัว combo นั้นก็จะเล่นเกี่ยวกับ normal attack นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็น damage ที่สำคัญเหมือนกันก็ควรจะต้องอัพเหมือนกันเนาะรองลงมาอีกนะครับจะเป็น Resonance Revelation ส่วน Intro Skill นะครับรวมถึง Resonance Skill นะครับสองอันนี้เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นมาก damage ถือว่าค่อนข้างเบานะครับเพราะงั้นถ้าทรัพยากรไม่พอนะครับมันจำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับอ่ะส่วนเรื่องของ Echo กับค่า status นะครับต้องบอกว่ามีหลายๆคนถามพอจอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วใส่เซตไหนดีต้องทำ ER เท่าไหร่นะครับเพราะตัวของ Brant เนี่ยนะครับมันจะมีเออในส่วนของ skill อยู่ หนึ่ง ข้อใช่ไหมที่บอกว่าค่า Energy Regen ที่เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เกินมานะครับจะเปลี่ยนไปเป็นค่าพลังโจมตีให้กับ Brant ทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยด้วยกัน ซึ่งค่าพลังโจมตีที่ได้จาก Energy Regen ตรงนี้นะครับมันจะตันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ ER นะครับหลายๆคนก็เลยสงสัยว่าเอ้ยจำเป็นต้องทำให้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ER หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับ ถ้าทุกคนลองดูตารางที่พอจอขึ้นบนหน้าจอนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าถึงแม้ว่า ER นะครับจะเป็นค่า status ที่เพื่อนๆสามารถเอามาแปลงไปเป็นค่าพลังโจมตี ให้ Brant มี damage ที่แรงมากขึ้นได้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าค่า cri rate กับ cri damage ของตัวละครนะครับก็ยังคงส่งผลต่อ damage สูงที่สุดอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นนะครับการทำค่า Energy Regen ให้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นแต่อย่างใดนะครับทำแต่พอดีแล้วไปโฟกัส cri rate cri damage เหมือนตัวละคร carry ตามปกติได้เลยอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่า Brant นั้นจะมีค่า ER ขั้นต่ำที่เพื่อนๆควรจะต้องทำอยู่นะครับซึ่งถามว่าควรจะต้องทำเท่าไหร่นะครับหลักๆแล้วมันจะขึ้นอยู่กับเซต Echo ที่เพื่อนเลือกใส่เนาะซึ่งเซตที่พอจอแนะนำให้ใส่นะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกัน สองเซตด้วยกันนะครับเซตแรกก็คือจะเป็นในส่วนของเซต Tie Breaking นะครับเซตนี้เนี่ยต้องบอกว่าแรงที่สุดของตัว Brant แล้ว แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับก็คือเพื่อนๆต้องทำ ER ให้ถึง สองร้อยห้าสิบ เซตถึงจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของ Molten Rift นะครับเซตนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วจะเบากว่าในส่วนของ Tie Breaking นะครับแต่ว่าก็จะไม่มีเงื่อนไขเรื่องของการทำ Energy Regen เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับค่า ER ขั้นต่ำที่ Brant ต้องทำนะครับหลักๆแล้วก็จะขึ้นกับเซต Echo ที่พอจอเพิ่งพูดถึงไปนั่นแหละนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่เลือกใช้เป็นเซต Tie Breaking ER ขั้นต่ำที่เพื่อนต้องทำนะครับก็คือจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อทำให้เซตนั้นสามารถทำงานได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้เป็นในส่วนของ Molten Rift นะครับอันนี้เนี่ยจะไม่มีเรื่องของ ER ขั้นต่ำที่เพื่อนต้องทำนะครับขอแค่เพื่อนๆ set up ตามปกตินะครับก็คือใส่เป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของคอร์สสามนั้น ให้เพื่อนๆใส่เป็นค่า Energy Regen ทั้ง สอง อัน แค่นี้นะครับเพียงพอในการใช้งานแล้ว ที่เหลือเพื่อนๆสามารถไปโฟกัส cri rate กับ cri damage ได้เต็มที่เลยนะครับอ่ะแต่อะไรก็ดีนะครับพอจอต้องขอเตือนทุกคนเพิ่มเติมไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ได้สามารถเลือกใช้ได้ขนาดนั้นเนาะว่าจะใช้เป็น Tie Breaking ก็ได้หรือว่าใช้เป็นในส่วนของ Molten Rift ก็ได้ การเลือกใช้เซตนั้นจะขึ้นกับอาวุธที่เพื่อนๆเลือกใช้งานเนาะเพราะว่าการทำ ER ให้ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้าอาวุธนั้นไม่มีการแจกค่า Energy Regen เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวพอจอแนะนำว่าสำหรับคนที่จะใช้เป็นในส่วนของเซต Tie Breaking นะครับ อาวุธที่เพื่อนๆต้องเลือกใช้จะมีอยู่แค่ สอง อันเท่านั้น ก็คือจะมีในส่วนของประจำตัวของ Brant แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Overjune นะครับ ส่วนอาวุธชิ้นอื่นนะครับที่มีการแจกเป็นค่า cri rate cri damage นะครับหรือว่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ต่างๆ นานานะครับ อันนี้พอจอไม่แนะนำให้ใช้เป็น Tri Breaking เนาะให้ใช้เป็น Molten Rift เป็นหลักนะครับ เพราะอาวุธพวกนี้นะครับไม่มีการแจกค่า Energy Regen ให้กับเราเลย การทำ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แล้วก็บางอาวุธนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำดังนั้นอาวุธกลุ่มพวกนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้เป็น Molten Rift เป็นหลักนะครับอาแต่อะไรก็ดีนะครับก็จะมีคนถามพอจอเพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับว่าตัวของ Brant นั้นนะครับมีความสามารถในการใส่ตัวของ Bullet Cloud นะครับหรือว่าในส่วนของ Rejuvenate หรือเปล่า เพราะ Brant นั้นก็มีความสามารถในการ support เพื่อนเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะงั้นก็น่าสามารถใช้งาน สอง เซตนี้ได้ ซึ่งส่วนตัวพอจอก็เห็นด้วยนะครับก็คือเพื่อนๆใช้ สอง เซตนี้ได้แหละเนาะแต่ว่าพอจออาจจะไม่ค่อยแนะนำมาก เพราะ Brant นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมี damage ส่วนตัวที่สูงนะครับการใส่เซตที่เน้น damage ส่วนตัวของ Brant ด้วยจะทำให้ damage โดยภาพรวมของทีมนั้นออกมาสูงกว่าเนาะอ่ะแต่ว่าพอจอไม่ได้ห้ามเนาะสำหรับใครก็ตามที่มี Bullet Cloud ดีๆนะครับตีลง cri rate cri damage เอ่อเรื่องของ Energy Regen เยอะๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะอาจจะเบากว่า สอง เซตที่แล้วนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่ะส่วนเรื่องอาวุธนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตามตารางที่พอจอขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับอาวุธห้าดาวนะครับมีแนะนำให้ใช้อยู่ สี่ อันด้วยกันนะครับก็คือจะมีประจำตัวของ Brant เองนะครับประจำตัวคาเมเรีย ประจำตัวชางลี่ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ Amulet of Genesis นะครับหรือว่าอาวุธจากตู้ถาวรนั่นเอง ส่วนสี่ดาวพอจอแนะนำแค่อันเดียวนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Overjune นะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่มีการแจกค่า Energy Regen ให้กับเราเยอะมากๆ โดยภาพรวมแล้วดีที่สุดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับสี่ดาวอื่นๆเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของการ set up Echo นะครับ Echo ตัวหลักนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นในส่วนของ Tri Breaking พอจอแนะนำให้ใช้เป็น Dragon of Dirt นะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็น Molten Rift นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง อันด้วยกัน ก็คือจะมี Inferno Rider นะครับแล้วก็จะมี Nightmare Inferno Rider Inferno Rider จะดีกว่าในแง่ของ buff เนาะเพราะว่าเป็นการ buff Fusion Damage นะครับแล้วก็ buff Basic Attack Damage ซึ่งตัวของ Brant นั้นใช้งานได้อย่างเต็มที่อ่ะแต่ว่าก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าไอ้ buff พวกนี้นะครับมันจะสามารถใช้งานได้ ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆทำการกด Echo ให้เรียบร้อยก่อนนะครับในขณะที่ Nightmare Inferno Rider นะครับมันจะ buff เรื่องของ Fusion Damage นะครับกับเรื่องของ Resonance Skill Damage นะครับซึ่งตัวของ Brant นั้นจะสามารถใช้งานได้แค่อันเดียวก็คือ Fusion Damage แต่ว่าก็จะมีข้อที่ดีกว่านะครับตรงที่ว่า Nightmare Inferno Rider เนี่ยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บนะครับเพื่อนๆได้ buff ทันที ไม่จำเป็นต้องมานั่งกดใช้ เพราะงั้นส่วนตัวพอจอจะค่อนข้างชอบ Nightmare Inferno Rider มากกว่าเนาะแม้ว่า buff จะไม่ตรงก็ตามนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของการ set up Echo นะครับก็ set up เหมือนปกติทั่วไปเลย ก็คือใส่เป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง นะครับข้อ สี่ นั้นนะครับให้เราใส่เป็น cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่เราขาดเนาะส่วนข้อ สาม นั้นให้เราใส่เป็นค่า Energy Regen ทั้ง สอง ช่องเลยนะครับอาแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับคนที่ใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับเนื่องจากว่าอาวุธประจำตัวนั้นมีการแจกเรื่องของค่า Energy Regen เยอะมากๆ จนทำให้ถ้าเราใส่เป็น Energy Regen สอง ช่องนะครับมันจะมีโอกาสที่ค่า Energy Regen ของเราเนี่ยจะเกินกว่า สองร้อยแปดสิบ ได้ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับส่วนตัวพอจอแนะนำว่าให้เปลี่ยนช่องหนึ่งนะครับไปใส่เป็นในส่วนของ Fusion Damage แทน ซึ่งพอเปลี่ยนแล้วนะครับ Energy Regen ของเราก็อาจจะตกลงมานะครับเหลือ สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สองร้อยหกสิบ เป็นต้นใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับให้ใช้แบบนั้นไปนั่นแหละนะครับดีกว่าปล่อยค่า Energy Regen ให้เกิน เพราะ Energy Regen ที่เกินกว่า สองร้อยแปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ cost หนึ่งนะครับก็ให้เราใส่เป็นค่า Attack เปอร์เซ็นต์ตามปกตินั่นแหละเนาะส่วนเรื่องของค่า Sub Status นะครับสำคัญที่สุดหลักๆแล้วจะมีอยู่ สาม ค่าด้วยกันนะครับก็คือจะมี Crit Rate Crit Damage แล้วก็ค่า Energy Regen ซึ่งสำคัญที่สุดจะเป็นในส่วนของ Crit Rate กับ Crit Damage นะครับอ่าแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้เป็นในส่วนของ Tri Breaking อันนี้ต้องอย่าลืมทำค่า ER ให้ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใส่เป็นเซตอื่นก็ไม่จำเป็นเนาะแล้วก็ค่า status อื่นๆที่สามารถใช้งานได้นะครับก็คือจะมี Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Basic Attack Damage Bonus แล้วก็ค่า status อื่นๆนะครับที่สามารถใช้งานได้ก็จะมี Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Basic Attack Damage Bonus เพราะว่า damage การปักสมอรวมถึงท่าการโจมตีกลางอากาศนะครับทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องของ Basic Attack Damage ทั้งหมดเลยค่า status ตรงนี้ก็เลยสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวิธีการปั้น Brant เนาะอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องของการจัดทีมนะครับโดยปกติแล้วทีมใน Wuthering Waves นะครับหลักการในการจัดก็จะประมาณนี้ใช่ไหมก็คือตัวละครแรกจะเป็นตัวละคร Main Carry slot ที่สองนะครับจะเป็นตัวละคร Sub Carry ที่มี skill Outro ที่สามารถ buff ตัวละคร Carry ตัวแรกของเราได้ แล้วก็ในสล็อตสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครสาย heal ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่า Brant นั้นไปได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะครับอย่างในส่วนของตัวละครสาย heal ใช่ไหมครับ Brant ก็มี skill ultimate นะครับรวมถึงการ build Forte Circuit นั้นก็มีการ heal เพื่อร่วมทีมเหมือนกันเพราะงั้นเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ในสล็อตที่ สาม ได้ แต่ว่าพอจออาจจะไม่ค่อยแนะนำมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่า Brant เนี่ยจะมี damage ส่วนตัวด้วยเพราะงั้นถ้าเขาจะไปใส่เซต heal นะครับในการ buff เพื่อนมันก็จะเป็นการเสีย damage ส่วนตัวของตัว Brant ไปค่อนข้างเยอะเนาะพอจอก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับมันก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่มีวอลีน่าไม่มีชอคิปเปอร์นะครับหรือว่ามี สองตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากได้ตัวละครเพิ่มเติมเพื่อแบ่งเบาภาระของวอลีน่ากับชอคิปเปอร์เพื่อนมันก็สามารถเอา Brant มาในสล็อตนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเพื่อนจะเอา Brant นะครับไปเล่นเป็นตัวละคร main carry ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า damage ส่วนตัวของ Brant นั้นก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันเนาะโดยทีมที่จัดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือเล่นเป็น Brant นะครับแล้วก็ในสล็อตที่สองนะครับเพื่อนๆเลือกได้ สอง ตัว จะเป็นซานหัวก็ได้นะครับจะเป็นล็อกเซียก็ได้ สอง คนนี้นะครับมีความสามารถในการ buff basic attack damage นะครับซึ่ง damage หลักของ Brant นั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องของ basic attack damage นั่นแหละเนาะสองตัวละครนี้ก็เลยใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับพอจออาจจะแนะนำซานหัวมากกว่านะครับเพราะว่าโดยภาพรวมแล้ว buff ได้ดีกว่านะครับรวมถึงเรื่อง rotation ต่างๆมันค่อนข้างเล่นง่ายอ่ะแต่ว่าถ้าไปเจอกับคอนเทนต์มอนเยอะๆใช่ไหมครับเราอาจจะอยากได้การรวบเพิ่มเติมในสล็อตนี้ก็ใส่เป็นในส่วนของล็อกเซียก็ไม่แย่เหมือนกันเนาะอ่ะแล้วก็ในสล็อตสุดท้ายนะครับก็เหมือนตัวละครอื่นๆทั่วๆไปเลยนะครับก็คือเลือกใช้เป็นวอริน่าหรือว่าชอคีเปอร์โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับอ่ะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถเล่น Brant ได้นะครับก็คือการเอา Brant มาเป็นตัวละคร sub carry ก็คือตัวละครในตำแหน่งที่ สอง นั่นเองนะครับเพราะ Brant นั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ buff outro skill นะครับที่ช่วยทำให้ damage ธาตุไฟของตัวละครตัวต่อไปนะครับแรงมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ buff resonance skill damage ให้แรงมากขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆนั้นก็สามารถเอาไปเล่นกับตัวละคร main carry ที่ตรงตามประเภทนี้ได้เนาะก็คือเป็นตัวละคร main carry ธาตุไฟนะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจากเรื่องของ resonance skill ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้ไปในส่วนของชางลี่นะครับเออชิเซียเอ็นคอนะครับอ่าหรือว่าถ้าไม่ใช่ตัวละคร main carry ธาตุไฟนะครับก็อาจจะเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจากเรื่องของ Resonance Skill ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่น Carlotta นะครับหรือว่าในส่วนของเจ้าเมืองจินซีเป็นต้นอ่ะแต่ว่าการเล่นกับตัวของจินซีนั้นอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับเพราะว่าจินซีต้องการเรื่องของ Coordinate Attack ด้วยใช่ไหมครับซึ่งตัวของ brant นะครับก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถในตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวละครในสล็อตที่สามนะครับก็อาจจะต้องเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการทำ Coordinate Attack ใช่ไหมครับเช่นในส่วนของยุนวูหรือไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องปรับ rotation เอาเนาะเล่นเป็นทรงๆ Quick Swap Team อะไรแบบนี้ไปนะครับโดยภาพรวมแล้ววิธีการจัดทีมให้กับตัวของ brant ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่พอจอนำมาฝากทุกคนกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีข้อสงสัยหรือว่าลองเล่น brant ไปแล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพอจอกันใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พอจอขอทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ